สวัสดีจ้า วันนี้มาเจอกับช่องหญิงกินเเหลกอีกแล้วจ้า จะพามาทำ ต้มยำน่องไก่ใส่เห็ดรวมนะจ๊ะ ขั้นตอนแรกก็ใส่ พริก แห้งแล้วก็หอมแดงกระเทียมลงไปเลยค่ะ แล้วก็ใบมะกรูดตะไคร้ ข่าหั่น ใส่เกลือเล็กน้อยนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้ไก่มันคาวเนาะ จากนั้นก็ต้มวัตถุดิบทุกอย่าง ให้เดือดนะคะ ต้มไปเรื่อยๆจนเดือดค่ะ จากนั้นก็ใส่ไก่ลงไปเลยนะคะ น่องไก่ที่เราเตรียมไว้ค่ะ ล้างด้วยน้ำสะอาดและเกลือนิดนึงค่ะ แล้วก็ใส่มะขามเปียกลงไป มะเขือเทศ จากนั้นก็ต้มทิ้งไว้ก่อนค่ะ ให้เดือด พอเดือดแล้วก็ปรุงรสตามใจชอบเลยค่ะ มีผงปรุงรส น้ำปลา น้ำมันหอย แล้วก็ชูรสค่ะ แล้วก็ชิมดูนะคะ ใส่เห็ดลงไปเลยค่ะ เห็ดรวมที่เราเตรียมไว้ค่ะ จากนั้นก็ต้มให้เดือด ต้มไปเรื่อยๆจนเห็ดและเนื้อสุกค่ะ ใส่พริกเผาลงไปด้วยนะคะ เพื่อความเข้มข้น ใส่พริกเผาลงไปเลย คนๆๆให้เข้ากันนะคะ ต้มไปจนน้ำออกสีแดงๆค่ะ สีของพริกเผาอ่ะ ตอนนี้เครื่องทุกอย่างก็เข้าที่แล้วเนาะ เข้าที่กันหมดละ เริ่มสุกทุกอย่างแล้วค่ะ เดี๋ยวหลังจากนั้นเราก็เตรียม ผักที่เราซอยไว้ค่ะ ก็มีต้นหอมผักชีแล้วก็ผักไอ้อะไรนะ ผักชีใบเลื่อยค่ะ ใส่ลงไปเลย เพื่อความหอมเนาะ เสร็จแล้วค่ะ พร้อมเสิร์ฟเลย